ตกป๊อกลงค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการอัดฟางแบบเป็นกองนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้า พามาเบิ่งวิธีการอัดฟางนะคะ อัดฟางเป็นก้อนนะคะพี่น้องจ้า บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนา บรรยากาศเด้อค่ะ ไปค่ะ แซ่บนัวสิพาไปเบิ่งค่ะว่าจั่งใด รถไถนะคะ ใส่เครื่องรถไถเด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องรถไถ เดี๋ยวแม่มาหา ก้อนละ 18 บาทนะคะ ถ้าอันเคียนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำงานแบบนี้นะคะ เครื่องอัดฟางKUBOTAอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฟางก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง สิมีหม่องนับพร้อมเด้อจ้า เดี๋ยวแซ่บนัวหาก่อน นี่ค่ะ สิมีหม่องนับพร้อมเด้อค่ะ ฟางขาดพ่อ ตัดเองบ่ อ๋อ ตัดอัตโนมัติเด้อค่ะ นี่ค่ะ แซ่บนัวสิพามาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็สิตกลงนี้เด้อค่ะ เพิ่นสิทำงานอัตโนมัติเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ เครื่องอัดฟางของแซ่บนัวครัวอีสานเองนะคะ ผู้ใดสนใจก็สามารถมาอัดนำได้เด้อค่ะ วิธีการทำ คือการทำงานของเครื่องจักรกลเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มันมีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งแบบรถเกี่ยว นี่แบบรถสีข้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวแซ่บนัวพามาดูใกล้ๆ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะคะ เพิ่นจะไหลลงมาเองด้วยค่ะ มัดเองไหลเองเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้เคียงแคนเราด้วยค่ะ นี่ก็เฟียงติดด้วยค่ะ ไปดูวิธีการแก้ก็คือดึงออก
ข้าวอันใส่เทื่อละหลายโพดหลาย มันอันเพิ่นบ่แห้งดี
อันนี้อัดเฟียงสดด้วยค่ะ เพิ่นเขาก็สีแล้ว มันก็เลยติดขัด
มันบ่ม่อนคืออันแห้งเด้ อันแห้งก็คันอัดหลายก็อยู่คือกันแล้วค่ะ เปียกเปียก
ยัดแฮงโพดบ่แม่ ยัดหลายบ่ อัดใหม่นะคะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง มีหม่องนับอัตโนมัติพร้อมเลยค่ะ ใช้เครื่องรถไถนะคะ แล้วก็จะดึง ทำงานอัตโนมัติเลย นิวเคลียร์นะคะ นี่แบบอันฟางเป็นกองนะจ้ะ แล้วก็จะแบบนึงก็แบบรถเกี่ยว โอเคนะคะ โอ้ ลุล่วงไปด้วยดีเด้อจ้ะ แต่ว่าแบบรถเกี่ยวสบายเด้อจ้ะ เดี๋ยวแซ่บนัวสิมาให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดค่ะ มื้อนี้มาอัดฟางแบบเป็นกองนะคะ ตอนแรกเครื่องอัดบ่แน่นเนาะค่ะ เดี๋ยวแซ่บนัวจะไปเบิ่ง ตรงนี้จะเป็นมัดนะคะ มัดอัตโนมัติ ตัดเชือกอัตโนมัติ นี่ก็เอาไปอัดใหม่นะคะ เพิ่นก็สิเคลียร์เข้าทางนี้นะคะ เคลียร์เข้ามานี่ สิตัดเชือกอัตโนมัติเลยจ้ะ คันเพิ่นมัดเสร็จนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังปรับเครื่องอยู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัดพร้อมนับพร้อมเด้อ นี่ค่ะ ตัดฟางค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นก้อนฟางพอมาตรงนี้ กายถ่ายอยู่นี่ แม่ย่างไปก่อน หมดแล้วค่ะ เฟียงกะสิยัดเข้าตรงนี้นะคะ เขาเราก็จะออกมาทางนี้นะคะ ก็จะออกมาทางนี้ค่ะ ตกป๊อกลงค่ะ อัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ